ครับผมสวัสดีครับ ก็ ยอดองุ่นนะครับ ติดตาพันธุ์ดี ก็ ตานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับผม สั่งมาสิบสองต้น มาทำ ยอดตาเองนะครับก็ ยี่สิบแปดวันนะครับสี่อาทิตย์ ก็ครบนะครับ ทั้งสิบสองยอดนะครับนี่ พวกที่มาก่อนก็จัดการเอาลง นะครับ ในเข่งเรียบร้อยก็ พัฒนาการดีนะครับก็ยาว ยอดอวบนะครับนี่ ซื้อมานะครับ มาทำยอดเองนะครับ มาเร่งตายอดให้มันเกิดเองนะครับโดยวิธีการ เด็ดยอดแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับเร่ง เร่งยอด ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ไม่ต้องซื้อเขาแพงนะครับเพื่อนๆเพราะที่ซื้อเขาที่เขาทำ ทำตาทะลุออกมาแล้วนะครับอ่าอย่างอย่างผมซื้อเข้ามานะครับนี่เปรียบเทียบกัน นะครับนี่ซื้อเข้ามานะครับ ที่กระถางก็มีใบ ใบขนัวนะครับนี่เป็นใบขนัว นี่ใบขนัวนะครับ ซื้อเข้ามานะครับ ระหว่าง นะครับต้น ติดตาพันธุ์ดีนะครับเป็นกิ่งตอนตุ้มมานะครับกับที่เขาทำมาเรียบร้อยอันนี้ เขาทำมานี่สามร้อยห้าสิบนะครับซื้อเข้ามานะครับในเพจ แต่ที่เรามาทำเองนะครับอันนี้แม่มด นิ้วแม่มดนะครับ ยอดอวบดีมากนะครับเพื่อนๆทำเองนะครับนี่ อันเรามาเร่งยอดเอง ทำตายอดเองเปิดตาเองอะไรเอง แล้วก็มาลงนะครับสูตรดินของผมนะครับนี่นะครับ ยี่สิบแปดวัน นะครับยี่สิบแปดวัน นี่นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆองุ่นอ่าองุ่นนะครับ องุ่นติดตาพันธุ์ดีนะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับวันนี้ก็จะเอามา ลงในเข่งนะครับเพื่อให้มันเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้อ่านะครับก็รายงานผลนะครับ สวนนะครับทุเรียนนาดินทรายนะครับสบายสบายตามใจครูจงรักวันนี้ก็ มานำเสนอเรื่องขององุ่นนะครับ ใน พื้นที่ดินทรายภาคอีสานนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับว่า มันจะได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆ